Chris Delivery.
You can sit at home and watch it for free.
Chris Delivery.
Change your world into ABC.
Chris Delivery.
Wanna learn some English? Just watch me.
Chris Delivery.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery นะครับ
ค่ะรายการที่ส่งภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ 3 ทุ่ม 20ค่ะ
ครับและที่เราเห็นน้องๆในห้องส่งนะครับ
ครับ
ขอต้อนรับน้องๆเลยนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
เย้คำถามวันนี้นะครับถามว่า
เขามีคำถามเลยเหรอคะ
Do you know what day it is today?
Today is a official holiday.
วันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้ว
ถูก
official holiday หรือถ้าเป็นศัพท์ชาวบ้านจะเรียกว่า a public holiday
อ
ฮะ
แล้วบ้านเราก็จะมี
ืม
holiday เยอะ บางทีจะมีวันหยุดชดเชย ก็จะเป็น substitute holiday เพราะ
อืม
substitute แปลว่าสำรอง แต่วันนี้เนี่ยนะครับเป็นวัน
วันนี้
public holiday เป็นวันอะไรครับ
วันที่ 23 ตุลาคมนะคะ
ครับ
เป็นวันปิยมหาราชค่ะ
หรือฝรั่งจะเรียกว่าจุฬาลงกรณ์
ครับ
Day
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าจุฬาลงกรณ์ King จุฬาลงกรณ์นะครับก็คือ was King Rama V ใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือ
ก็คือเป็นพระกษัตริย์รัชกาลที่5นะครับ
เพราะว่าพระองค์มีความสำคัญต่อประเทศชาติมากมายเหลือเกินนะครับเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างให้กับประเทศของเราครับ
ท่านทรงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะคะ ทั้งเรื่องราวของการปกครองการบริหารบ้านเมืองนะคะการศึกษาการสาธารณสุขการรถไฟโอ้โหหลายประการมากๆเลย
ใช่ อ่า
ถูกต้องครับ และอีกอันหนึงที่สำคัญมากนะครับ ก็คือมีการเลิกทาสหรือว่าฝรั่งจะเรียกว่า
อ๋อใช่
he abolished slavery นะครับ so ตอนเดี๋ยวนี้ประเทศไทยไม่มีทาสนะครับ
อืม
ก็เพราะท่าน
ยังมีเหลือคนหนึ่งเหลืออยู่คนหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
อ๋อท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะอย่าโบยเย็นเลยเจ้าค่ะ
นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรแกเลย
อ๋อฉันโบยเอง
โอ้
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเขาชินกับแส้เขาโดนแส้ฟาดวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
ค่ะ ดิฉันไม่ใช่ม้า อ๋องั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีช่วงอื่นๆเลยนะคะ
เอาละครับ สอนตอนนี้ไม่น่าสนุกแล้วครับ เราไปข้างนอกดีกว่าครับ ในช่วง Go Out เลยครับ
ค่ะ เอาวิทย์เลย
สนับสนุน Go Out โดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ ฟีโน่ของเรากับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ
สวัสดีครับผมจะมาเรียนดำน้ำเหรอครับ ที่นี่เขารับสอนดำน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เรามีครูสอนดำน้ำครูของเราทั้งเก่งและดังเลยนะคะ
เก่งแล้วก็ดัง
ดังแล้วก็สวยด้วยค่ะ
สวยอีกต่างหากแล้วครับโอ้โหทั้งเก่งทั้งดังและทั้งสวยแบบนี้นะครับชักอยากจะเจอแล้วสิครับไม่ทราบว่าเขาอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เห็นเธอจากข้างหลังเลยนะครับ โอ้ท่าทางจะต้องสวยและไม่ใช่แค่สวยธรรมดานะครับต้องเซ็กซี่อีกต่างหากแน่เลยครับชักอยากจะเห็นหน้าของเธอแล้วครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับคุณครูครับ นี่มันพี่ธงธงนี่ครับสวัสดีครับพี่ธงธงครับ
ไม่ใช่นะคะนี่พิมมาดานะ
พิมมาดาโอ้สรุปพี่ชื่ออะไรครับจริงๆครับ
ชื่อคุณซาค่ะ
อ๋อคุณซาเหรอครับสวัสดีครับที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่แบนค่ะ
อ๋อที่นี่แบนเหรอครับแบนภาษาอังกฤษก็แปลว่าห้ามเข้าอ๋อครับผมขอโทษครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่แบรนด์ภาษาอังกฤษเป็นแบรนด์ชื่อคนเจ้าของ
ครับ อ๋อเป็นชื่อร้านซึ่งเป็น Bands Diving Resort นั่นเองนะครับซึ่งคำว่า diving ก็คือการดำน้ำใช่ไหม resort ก็คือแน่นอนครับสถานที่พักผ่อนซึ่งวันนี้นะครับคุณครูซานะครับจะพาผมเนี่ยนะครับกับคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนดำน้ำเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะออกไปนะครับในท้องทะเลเพื่อไปดูปะการังใต้น้ำที่เกาะเต่าครับ แต่ว่าทำไมต้องมาที่สระว่ายน้ำครับพี่ผมอยากจะไปดำน้ำในทะเลครับ
เราต้องฝึกเริ่มต้นจากสระว่ายน้ำหรือน้ำตื้นๆก่อน
แน่นอนครับพี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
การดับแรกก็จะเป็นแท้งนะฮะนี่คือแท้งอากาศไม่ใช่ออกซิเจนนะเป็นอากาศปกติ
ครับ อ๋อเหรอครับ
หลายๆคนจะเข้าใจผิดนะฮะอันดับต่อไปก็จะเป็น BCD หรือ Buoyancy Control Device นะฮะ
buoyancy นะครับก็คือการลอยตัวนั่นเองครับ device ก็คือตรงนี้ก็จะมีใส่ถัง
ใช่ครับ
ก็มาประกอบภาพ
จากนั้นก็ตัวที่เราใช้หายใจหรือว่าเรียกว่า regulator นะฮะประกอบไปด้วยตัวที่เราหายใจ2ตัวนะฮะตัวนี้จะเป็น primary นะฮะคือสำหรับตัวเราเอง
ครับ
ตัวนี้จะเป็น alternate air source หรือว่า octopus สำหรับในกรณีที่เราอากาศหมดนะฮะก็มาใช้อันนี้ได้
นะฮะ octopus ก็คือเหมือนปลาหมึกยักษ์นั่นเองใช่ไหมครับ นะฮะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะสำหรับในการดำน้ำนะ
โอเคก็เป็นแมสนั่นเองนะครับถ้าเป็นแว่นว่ายน้ำธรรมดาที่เป็นเล็กๆแบบนี้เขาเรียก
ค่ะ
goggles นะครับ
อันดับต่อไปนี้ก็เป็นตีนกบนะจ๊ะคุณคริสที่ช่วยในการว่ายน้ำให้ว่ายได้ดีขึ้น
ได้ครับ คือเขาจะเรียกว่าฟินใช่ไหมครับ
ใช่
ซึ่งคุณผู้ชมครับเห็นตีนกบแบบนี้นะครับทราบไหมครับว่าคนอังกฤษนะครับเขาชอบเรียก fins นะครับ fins แต่ชาวอเมริกันชอบเรียก flippers นะครับ flippers นะครับ
เป็น weight belt ค่ะ weight belt
อ๋อเป็น weight belt นั่นเองนะครับหากคุณนั้นอยากจะเล่น weight นะครับก็สามารถยกขึ้นมาได้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นี่สำหรับช่วยถ่วงให้เราจมได้ง่ายขึ้นกับคุณคริส
ไม่ใช่นะครับอ๋อ แล้วสุดท้ายนะครับชุดรัดรูปอันนี้นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับเริ่มจะดูเป็นแหนมขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับมันคือชุดอะไรครับ
อันนี้คือ wetsuit ครับ
wetsuit นั่นเอง
ช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่นนะ
เราทุกอย่างกำลังโอเคครับ อันนี้แปลว่าต้องขึ้นน้ำครับ อันนี้ลงน้ำครับ อันนี้ก็คือฉันรักเธอว้าว คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปดำน้ำในท้องทะเลจริงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับผมขออนุญาตไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อนนะครับที่อยู่ในมือผมวันนี้นะครับก็คือใบเสร็จต่างๆครับซึ่งใบเสร็จภาษาอังกฤษก็เรียกว่า receipts นะครับ receipts ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าผมเนี่ยนะครับจะต้องไปรีบชำระก่อน 7 นาฬิกาครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ 7-Eleven 7:11แล้วครับสายไป 11 นาทีแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับยังโชคดีนะครับว่า we are at 7-Eleven at 7-Eleven เราอยู่ที่ร้าน 7-Eleven ตอน 7:11 ครับผมว่าเราน่าจะชำระได้นะครับขอเข้าไปดูข้างในก่อนครับ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับผมนะครับ ครับขอบคุณนะครับ สมแล้วนะครับที่เขาเรียกว่า convenience store เพราะที่นี่นะครับเราสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำ pay for the water bill จ่ายค่าไฟ pay for the electricity bill จ่ายค่าโทรศัพท์ pay for the telephone bill หรือที่จะเรียกโดยรวมว่า the utility bills ครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับน้องครับแล้วนอกจากจะชำระค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับเรายังสามารถชำระอะไรได้อีกไหมครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ
พอดีเลยค่ะ วันนี้มีผู้บริหารมาเยี่ยมชมสาขาค่ะ เชิญพี่คิดสอบถามผู้บริหารได้เลยนะคะ
อ๋อไปถามท่านเลยเหรอครับ
ค่ะ ทั้งหมด 1,015 บาทค่ะ ค่าบริการ 15 บาทนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมีคำถามนิดนึงนะครับ จะถามว่าที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ สามารถชำระค่าอะไรบ้างอะครับ
บริการที่เรามีครอบคลุมหมดณวันนี้เนี่ยเรามีอยู่500บริการ
500 บริการเลยเหรอครับ
ครับที่ครอบคลุมอยู่กับชีวิตคนไทยเราเนี่ยแหละครับ
ที่สามารถไปชำระได้ เช่นอะไรบ้างครับอย่าง
เช่นค่าสาธารณูปโภคน้ำไฟ โทรศัพท์ค่าสินเชื่อ
utility bill ครับผม
นะครับที่อยู่อาศัยบัตรเครดิต
อ๋อ บัตรเครดิตก็ได้
ครับในการชำระภาษีภงดต่างๆนะครับหรือป้ายวงกลม
นะครับ ครับ แล้วถ้าไม่สามารถที่จะมาที่เคาน์เตอร์ได้ สามารถชำระผ่านทางไหนอีกได้บ้างครับ
ในช่องทางที่เรามีณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีอยู่
ครับ
7,000 แห่ง
7,000 branches นะครับ
ครับณตอนนี้เนี่ยเราก็คือมีอีกหนึ่งช่องทางใหม่เราสามารถชำระผ่านเว็บไซต์เข้าไปที่ www.counterservice.co.th ก็ชำระผ่านทางนั้นได้เลย
โอ้แหมสะดวกมากเลยนะครับ สมแล้วนะครับที่เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดี